J S V, J S V, J S V is a wonderful world. J S V, J S V, J S V on a colorful day.
สวัสดีค่ะ เด็กๆชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ วันนี้กลับมาเจอกับครูขวัญในคลิปนี้นะคะ ซึ่งเป็นวิชาภาษาอังกฤษค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับคลิปที่แล้วคะ เด็กๆสามารถทำแบบฝึกหัดกันได้หรือเปล่า แต่ถ้าเด็กๆทำแล้วนะคะ และยังไม่มั่นใจว่าถูกต้องหรือไม่ วันนี้ครูขวัญก็จะพามาดูเฉลยการทำงานหรือแบบฝึกหัดที่สั่งเอาไว้เมื่อคลิปที่แล้วกันนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังทุกคนนะคะ ก่อนอื่นเตรียมอุปกรณ์การเรียนให้พร้อมนะคะ ทั้งหนังสือ หนังสือเรียน หนังสือ Student Book หนังสือแบบฝึกหัด Workbook และสมุดภาษาอังกฤษ และอุปกรณ์การเขียนต่างๆด้วยนะคะ อันดับแรกวันนี้เราจะไปเฉลย แบบฝึกหัดเมื่อครั้งที่แล้วนะคะ ให้เด็กๆเปิดหนังสือแบบฝึกหัดขึ้นมาได้เลยค่ะ ในหน้าที่คุณครูได้สั่งเอาไว้นะคะ อ่าเรามาดูเฉลยกันเลยนะคะเด็กๆ ในในหน้า สี่สิบสี่ นะคะ ที่คุณครูสั่งเอาไว้นะคะ ให้เด็กๆนั้นเขียนทับคำศัพท์ไปด้วยนะคะ คำนี้อ่านว่า L E A F leaf leaf ซึ่งแปลว่าอะไรเอ่ย แปลว่าใบไม้นะคะ เมื่อเด็กๆเขียนลงไปแล้วก็ต้องวงกลมนะคะ ภาพที่ตรงกับคำศัพท์ด้วยนะคะ ก็คือภาพใบไม้นั่นเองค่ะ อ่าอย่าลืมวงกลมด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ อ่า number two ข้อที่สองนะคะ คือคำว่า we V W E V เด็กเขียนทับลงไปด้วยนะคะ และคำว่า we มีความหมายตรงกับ ตรงกับรูปอะไรเอ่ย รูปที่แปลว่าพวกเรานะคะ ก็คือเด็กสองคนในภาพนะคะเด็กๆก็ทำการวงกลมรูปนี้นะคะ ต่อไปข้อที่สามคือคำว่า me m e me ก็ตรงกับคำว่าตัวฉันนะคะ ก็คือรูปที่สองนั่นเองอ่าเด็กๆก็วงกลมรูปที่สองและอย่าลืมอย่าลืมเขียนคำศัพท์ทับลงไปด้วยนะคะ ข้อที่สี่ค่ะ C L E A N clean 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 ที่แปลว่าทำความสะอาดนั่นเองค่ะ รูปนี้ก็จะตรงกับภาพแรกนะคะ เอาละค่ะเด็กๆทำถูกกันไหมเอ่ย สี่ข้อนี้นะคะ เป็นคำศัพท์ที่เราได้เรียนกันไปเมื่อคลิปที่แล้ว เป็นการอ่านออกเสียงตัว e หรือสระเสียง e ที่มีสระเสียงยาวนั่นเองนะคะ ต่อไปในข้อ B ค่ะ ก็เราก็จะมาทำการโยงเส้นนะคะ และเขียนคำศัพท์ลงไปด้วยนะคะอ่าอย่างในข้อนี้นะคะ ก็คือคำว่า tree เขาจะให้พยัญชนะต้นมาแล้วตัวหนึ่งนะคะ และนักเรียนก็ต้องเขียนเพิ่มลงไปให้เป็นคำที่ถูกต้อง tree นะคะ แปลว่าต้นไม้นั่นเอง T R T T E tree นะคะ ตรงกับต้นไม้แล้วก็เราก็ต้องอ่าโยงเส้นลากไปให้ตรงกับภาพนะคะ อ่านะคะอันนี้คือข้อที่หนึ่ง ต่อไปข้อที่สองขึ้นต้นด้วยตัว W นะคะ ตรงกับคำว่า we อ่าอันนี้นะคะ เราก็เขียนคำศัพท์เพิ่มลงไปให้เป็นคำว่า we นะคะ ก็จะมี W E V นะคะ ในข้อนี้ นักเรียนเขียนทับตัว V ตัว W ด้วยนะคะ เสร็จแล้ว we แปลว่าพวกเราใช่ไหมคะ เราก็ต้องโยงเส้นไปที่ภาพที่แปลว่าพวกเราก็คืออันนี้ซึ่งเขาโยงมาให้แล้วนะคะ เด็กๆก็โยงเส้นทับได้เลย อ่ะ ต่อไปนะคะ ข้อคำนี้นะคะ คำที่สามขึ้นต้นด้วยตัว L ค่ะ ซึ่งก็คือตรงกับคำว่า leaf leaf นะคะ อ่า แล้วเด็กก็เขียนคำว่า leaf ลงไปนะคะ L E A F leaf นะคะ ตรงกับคำว่าใบไม้รูปภาพใบไม้นั่นเอง เราก็จะโยงเส้นไปที่รูปใบไม้นะคะ อันนี้คือคำที่สาม และคำสุดท้ายนะคะ ตรงกับคำว่า M ซึ่งเหลือตัวเดียวแล้วก็คือคำว่า me นะคะ me อ่า เด็กๆก็ อ่า เขียนคำว่า me ทับลงไปนะคะ ตัว M ด้วยนะคะ แล้วก็เพิ่มตัว E ลงไป ก็จะเป็นคำว่า me นะคะ แปลว่าตัวฉัน ก็จะตรงกับรูปสุดท้ายนะคะ ก็โยงเส้นเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้คือแบบฝึกหัดเมื่อคลิปที่แล้วนะคะ ที่คุณครูสั่งให้เด็กๆได้ทำนะคะ เด็กๆทำถูกต้องกันหรือเปล่าเอ่ย ถ้าถูกต้องนะคะ ก็เก่งมากๆเลยค่ะ และอย่าลืมไประบายสีที่เรื่อง Weeds and Tree ให้เสร็จกันด้วยนะคะ อันนี้ก็คือแบบฝึกหัดเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ สำหรับในคลิปวันนี้นะคะ ในคาบนี้คุณครูจะพาเด็กๆขึ้นบทที่หกนะคะ Unit หก ซึ่งมีชื่อบทว่า My House My แปลว่าของฉัน House H O U S E House แปลว่าบ้านนะคะ บ้านของฉัน ในบทนี้จะเกี่ยวกับสิ่งของที่อยู่ในบ้านของเรานะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนคำศัพท์ต่างๆที่เกี่ยวกับบ้านของเรานั้น เราไปดูกันที่บทสนทนาในหน้าแรกของ Unit หก Unit ที่หกนะคะ ในหน้า อ่า หน้า สี่สิบแปด นะคะ เด็กๆ ทุกคนเปิดหนังสือเล่มอ่านนะคะ Student Book ในหน้า สี่สิบแปด เอาไว้ด้วยนะคะ เราจะดูไปพร้อมๆกับครูขวัญด้วยนะคะ อ่า คุณครูจะเขียนเอาไว้นะคะ หน้า สี่สิบแปด เด็กๆจะได้รู้นะคะ ว่าตอนนี้เรากำลังเรียนถึงหน้าไหนกันอยู่นะคะ หน้า สี่สิบแปด นะคะ ก็จะเป็นบทสนทนา Let's Talk นะคะ เกี่ยวกับการสอบถามที่อยู่ อ่า มาดูกันนะคะว่าเขาสอบถามกันอย่างไร เราก่อนอื่นไปฟังคลิปวิดีโอในการสอบถามหรือการอ่านออกเสียงกันก่อนนะคะ เอาละค่ะ เราไปฟังบทสนทนาใน Let's Go ในยูนิตที่หกกันนะคะเด็กๆ
Let's go to Student Book, Unit six, My House. Let's talk. A. Listen and say.
Where do you live, Jenny?
I live in Hillsdale.
What's your address?
It's six North Street.
What's your cell phone number?
It's seven nine eight, five five five, two one four three.
Page forty-eight. Language focus. Where do you live?
I live in Hillsdale.
What's your address?
It's six North Street.
อ่า อันนี้นะคะ จะเป็นบทสนทนาที่ถามเกี่ยวกับ อ่า เกี่ยวกับที่อยู่นะคะ ข้อมูลเกี่ยวกับที่อยู่ที่บ้านของเรานะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าแต่ละประโยคเนี่ยหมายถึงอะไรกันนะคะ อ่าเรามาดูกันแต่ละประโยคนะคะ แต่ละคำถามว่าเขาได้ถามอะไรเกี่ยวกับเรื่องบ้านหรือที่อยู่กันบ้างนะคะ ดูที่คำถามแรกค่ะ ถามว่า Where do you live, Jenny? Where do you live, Jenny? Where ก็แปลว่าที่ไหนนะคะ Live L I V E live แปลว่าอาศัยอยู่ เธออาศัยอยู่ที่ไหนหรอ เจน เจนนี่นะคะ คนแรกถาม อ่า แล้วเขาก็ตอบมาว่า I live in Hillsdale. I live in Hillsdale. ฉันอาศัยอยู่ใน Hillsdale ชื่อนะคะ อาจจะเป็นชื่อเมือง ชื่ออ่าประเทศ ชื่อจังหวัดก็ได้นะคะ อันนี้จะเป็นสถานที่ I live in Hillsdale นะคะ ต่อไปประโยคที่สอง เราจะถามว่า What's your address? What's your address? เป็นการถามถึงที่อยู่นะคะคำว่า address A D D R E S S นะคะ address แปลว่าที่อยู่นั่นเอง ที่อยู่ของเธอคืออะไรนะคะ ก็เหมือนกับถ้าเราจะตอบเป็นของที่อยู่ประเทศไทยนะคะ อย่างเช่นหนึ่งทับหนึ่งหมู่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนองแขมภาษีเจริญอะไรแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นที่อยู่ของฝรั่งก็เหมือนกันค่ะ เขาตอบมาว่า it's North Street อยู่ที่ถนน North นะคะ ก็จะเป็นชื่ออที่อยู่ของเขา และคำถามที่สามนะคะ เขาถามว่า What's your cell phone number? What's your cell phone number? เป็นการถามถึงเบอร์โทรศัพท์ค่ะ เบอร์โทรศัพท์ของเธอคืออะไร และเขาก็ตอบมานะคะ เวลาในการอ่านหมายเลขโทรศัพท์นะคะ เราก็จะอ่านเรียงตัวไปเลยนะคะ เช่น it's seven nine eight five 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 two one four three แบบนี้เป็นต้นนะคะ อันนี้ก็คือการสอบถามในประโยคสนทนาที่ถามเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยหรือที่อยู่เบอร์โทรศัพท์นะคะเด็กๆคะ เราไปฝึกอ่านกันอีกหนึ่งรอบนะคะ ให้เด็กๆนั้นได้เปิดในหน้า สี่สิบแปด ชี้ตามและอ่านตามครูขวัญไปด้วยนะคะ Where do you live, Jenny? Where do you live, Jenny? I live in Hillsdale. I live in Hillsdale. อันนี้คือคำถามแรกนะคะ เธออยู่ที่ไหน อาศัยอยู่ที่ไหน ต่อไปค่ะคำถามที่สอง What's your address? What's your address? It's North Street. It's North Street.
อ่าก็คือถามถึงที่อยู่นะคะ และคำถามที่สามค่ะ What's your cell phone number? What's your cell phone number? It's seven nine eight five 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 two one four three อันนี้ก็จะเป็นการถามถึงเบอร์โทรศัพท์นะคะ แล้วก็บอกถึงเบอร์โทรศัพท์นั่นเองค่ะ เรามาเรียนคำศัพท์จากบทสนทนานี้กันนะคะ ก็จะมีคำว่า where นะคะ ที่แปลว่าที่ไหนนะคะ W H E R E where ที่ไหน เช่น where do you live เธออาศัยอยู่ที่ไหนนะคะ และคำที่สองค่ะก็คือคำว่า live แปลว่าอาศัย เหมือนกับคำแรกประโยคคำถามแรกเลยนะคะ Where do you live คำที่สามนะคะ address address A D D R E S S นะคะ address แปลว่าที่อยู่ และคำที่สี่นะคะ cell phone number ก็คือเบอร์โทรศัพท์เคลื่อนที่หรือเบอร์มือถือของเรานั่นเองค่ะ เอาละค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะครูขวัญก็จะฝากการบ้านนะคะ หรือแบบฝึกหัดเอาไว้เช่นเคยค่ะ โดยให้เด็กๆนั้นได้ทำก่อนนะคะ และคุณครูจะมาเฉลยให้ในคลิปหน้านะคะ ก็คือแบบฝึกหัดในหน้า สี่สิบเจ็ด ค่ะ เด็กๆเปิดแบบฝึกหัดตามครูขวัญด้วยนะคะ ครูจะได้อธิบายถูกว่าทำอย่างไรนั่นเองค่ะ เปิดแบบฝึกหัดหน้า สี่สิบเจ็ด นะคะ ดูนะคะว่าเขาจะมีประโยคสนทนาเมื่อสักครู่นี้ที่เราได้เรียนไปนะคะ โดยจะมีช่องว่างเว้นเอาไว้นะคะ ให้เด็กๆเอาคำที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมเนี่ยมาเติมลงในช่องว่างให้เรียบอาให้เป็นประโยคที่ถูกต้องนะคะ และอย่าลืมเขียนทับคำศัพท์ด้วยนะคะ เขียนทับเส้นลงไปด้วยนะคะ เช่นตัวอย่างในข้อที่หนึ่งนะคะ เขาถามว่า Where do you live? Where do you live? เธออาศัยอยู่ที่ไหน และเขาต้องตอบว่า ฉันอาศัยอยู่ใน Hillsdale คำที่หายไปคือคำว่า live นั่นเอง เพราะฉะนั้นเด็กๆก็จะเอาคำว่า live นะคะ ไปใส่ในช่องว่างที่หายไปนะคะ L I V E live แบบนี้เป็นต้นค่ะ อันนี้คือข้อที่หนึ่ง ข้ออื่นๆจะให้เด็กๆได้ลองทำเองก่อนนะคะ และคลิปหน้าครูขวัญจะมาเฉลยนะคะ ส่วนในข้อ B ข้างล่างค่ะ ก็จะเป็นการถามถึงตัวเองนั่นเอง ถามถึงเด็กๆนั่นแหละค่ะว่าอาศัยอยู่ที่ไหน Where do you live? แล้วก็ให้เด็กๆนะคะ ตอบเป็นประโยคมานะคะ ว่าอาศัยอยู่ที่ไหน โดยใช้ประโยคคำตอบว่า I เขียนเส้นบรรทัดบนก็ได้นะคะ I live in ตามด้วยชื่อ อ่า ส่วนใหญ่จะบอกเป็นชื่อจังหวัดก็ได้นะคะ อย่างเช่นเราอาศัยอยู่ในกรุงเทพเราก็จะบอกว่า I live in Bangkok Bangkok แปลว่าจังหวัดกรุงเทพนั่นเองค่ะ อันนี้ก็คือตัวอย่างนะคะ ในแบบฝึกหัดหน้า สี่สิบเจ็ด เด็กๆไปทำกันให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ และคลิปหน้าครูขวัญจะมาเฉลยคำตอบกันให้นะคะ สรุปวันนี้นะคะ เราได้เรียนบทสนทนาในยูนิตที่ หก Let's Talk กันไปนะคะ ในหน้า สี่สิบแปด ฝากให้เด็กๆนั้นเปิดอ่านกันด้วยนะคะ ฝึกพูดหรือฝึกอ่านในประโยคสนทนาด้วยนะคะ และฝากทำแบบฝึกหัดในหน้า สี่สิบเจ็ด และครูขวัญจะกลับมาเฉลยให้ในสัปดาห์หน้านะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็หมดเวลาแล้วล่ะค่ะ ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ เด็กๆ และเรากลับมาเรียนกันต่อนะคะ ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ครูขวัญขอลาไปก่อนนะคะ เด็กๆ เจอกันใหม่นะคะ See you later goodbye ค่ะ บ๊ายบาย